น่าจะใหญ่ตัวนี้ เอาใหญ่อีหลีใหญ่แท้บาท เน้นๆเอานี่ โอ้เอา สวยคือกัน สวัสดีครับพี่น้องเฮาเช้าๆพี่น้อง ตกปลากา วันนี้มาหนองตำเฮียงทางเหนือมื้อนี้ ตามคลองพี่น้องเอ้ยตามคลองตามร่องนี่แหละ มื้อนี้เฮา เดินตกมื้อนี้เดินตกนั่งตกไปนี่บ่ได้เอาเรือมา เดินตกนั่งตกพี่น้อง บ่ได้เอาเรือมา มาแต่เช้าๆพยายามมาแต่เช้าแต่ก็สายแล้วล่ะ น่าจะมีแต่ปลากาพี่น้องเลย เดี๋ยวเขาก็เป็นกุ้งคือเก่ากุ้งแซ่ตู้ แดงหมดแล้วล่ะ หลายมือเลย ไปลองเบ็ดคือเก่าเบือทองบ่ท่านได้เปลี่ยนอยู่ ตามป่าบัว มันจะมีบ่ มีตัวบ่ ช่วงเช้าพอดีเลย เดินตกพี่น้องเอ้ยยืนแช่น้ำบางม่องบางม่องก็นั่ง แล้วแต่เหตุการณ์ใช้เวลาบุโดนดอก ตอนแดดร้อนแล้วก็เมื่อ ปากกาปากกา ลองหนู ไปมุ่งมัน จักเพียงหัวเข่านี่นะ มีตัวบ่ เลาะเลี้ยวเนี่ย เดิน มันก็ไปไล่ต่างแล้วล่ะ นี่พี่น้องตามนี่น่าจะ พอมีตัวหรือว่าจังไง ลองกันนะ เขามาสายไป มาสายไปน้ำมันต้องอมพี่ไหม นี่น้ำลงไหลเลยเนี่ย น้ำลึก น้ำลึกน้ำตื้นไปเนี่ย ตามนี่แหละมันมีพี่น้องตาม ไม้นี่แหละ เอา ตื้น น้ำตื้นตื้น ต่ออยู่เอาต่ออยู่ใหญ่อยู่อู้แต้มแรกเลย โอเคพี่น้องเอ้ยถุงเฮาเฮา แต้มแรกแต้มแรก จักแต้มจักตูบุนี่ เมื่อกี้ยืน เอา กระดุกกระดิกเอาโอ้หลุด อย่ามันคล้องแล้ว ซ่องนี่กันนะแคบแคบ ลึกลึกลึก โอ้ ถอดได้ ถอดได้ไปแล้วโอ้ไง โอ้ไงหยุดหยุด หลุดหลุด โอ้พี่น้อง สวยอยู่ โอ้ ถอดไป คือมันตัวน้อยนี่ ตัวน้อยคอก ลุยเลยเฮา เอา ต่อแล้ว ต่อแล้ว โอ้ใหญ่อยู่ ฮึบ ต่อเลย นอนโอ้ หลุดอีก ฮึบ ต่อเลย เน้นเน้น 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 ใหญ่อยู่นี่ ร้อน เอา สิดเบ็ด หากะมาหมอ ตัวไปยัง โอ้ เดี๋ยวสิไปเล่นนำดอก หมู่มาแก่เข้าว่าซั่น เอา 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 ใหญ่ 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 ขึ้นมา โอ้ บ่ยอมขึ้น ไปเกี่ยว โอ้ ดึงก็บ่ได้ ดึงต้องหลุด ดึงลองมึง โอ้ แน่นขนาด แล้ว แล้ว หลุดก็หลุด โอ้ ยังได้ โอ้โห โชคดีโห แต้มสวยๆ รอ รอ เอา มันค่อนข้างสิแห้งพุ้นละ ต่ออีก ฮึบ น่าจะใหญ่ตัวนี้ เอา ใหญ่อีหลี ใหญ่แท้บาด โอ้ย คือเก่าพี่น้องเอ้ย ของเหมือนเดิม โอ้ เป็นจังใดเนาะบาดนี้ ขึ้นมา โอ้ ยังได้อยู่ ใหญ่อยู่ นี่ข้อเสียที่ว่าลุยนี่ กวนปลา สวยอยู่ กวนปลาพี่น้องเอ้ย ลุยกวนปลาแล้ว เอาอยู่ได้นี่ ตัวบ่ใหญ่ ตัวบ่ใหญ่ ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ นึกว่าบ่ใหญ่ หยุด หยุด โอเค หมูเก้า เอาอีก น่าจะพอบึ่งตัวนี้ก็ได้ เอา เน้นเน้น เน้นเน้นเอานี่ โอ้ โอเค สวยพี่น้อง สมกับเฮาลุย เดี๋ยวเรือมา มีตอด มีตอด ลมมาแต่เช้าขนาดวะ ยืนตก เอามากวนมันธรรมดา ดึงเอาดึงเอาอยู่ ลุยเฮ้ย ลุยลง เอา ลมมาแต่เช้าเลย โอ้ ลุงหลุมนี้ดู ยืนจุดเดียวนี่แหละ เอาแม่เอาแม่ เอาแม่ สวยตัวนี้ ย่านแต่ของเด้อ เอา สวยคือกัน หูดอ่ะ โอเค โอ้หลายแต้มแล้ว พอเมื่อยัง1 2 3 4 5 6แต้ม จังหน่อยจังเมื่อ พอได้ปิ้งแล้ว นี่ดู ตอดตอด ตอด ซ้ายขวาซ้ายขวา กืน เอา นี่ วู้ <laughs> วู้ ลุงเฮือซะกับใคร <laughs> มีเรื่องธรรมดา ยำของเลยเอาไหม เขา เบิดมั้งนี่ ตามคลองพี่น้อง ตามง่าไม้แห้ง ปลาหกตัว คลิปนี้ก็จบคลิปพี่น้อง สวัสดีครับ หนองนี้หลายร้อยไร่พี่น้อง พูดฮอดพูด เป็นพันไร่เรารู้ มีข้อมูล หน้าปังเพิ่นเกี่ยวเข้าออก เป็นเอิดเติด หน้าปีเฮ็ดบ่ได้พี่น้องน้ำท่วมแถวนี้เฮ็ดได้แต่หน้าปัง เฮ็ดหยังยายกินข้าวบ่
บ่ ทุกคนแล้วทุกคนจะไปท่งอื่น
โอ้เกี่ยวข้าว
ไปท่งพูดบ้านดอนหลวงผู้ยังบ่เกี่ยว
โอ้
เขายังบ่มา
เจ้าของนายังบ่มา
เออไทยบ้านทับหลง
โอ้ใครเขารวยยังบ่มา
เออ
โอ้
เจ้ามาแต่ไส
มาได้ซิดเบ็ด
ได้บ่
ได้ปลา6ตัวปลากา
ที่ได้เนาะเจ้าอยู่บ้านใด
นี่แหละท่าบันฮุงนี่
โอ้ ที่ได้ไว้อยู่จะหามา
<laughs> มันบ่กินแล้ว
ใช้เบ็ดเขียด
เหยื่อกุ้ง
โอ้
โอ้คุณตาแข็งแรงคือเก่าเนาะ
<laughs> ไปทำนี่แหละ
เออไปละ
เออ
บ้านรวง34ไร
นี่ใหญ่อะไร
นะนั่งบ่แล้ว
โอ้นายังบ่แล้ว
แล้วเขาแห้งเพราะเขามากับสงกรานต์พวกเรา
ค่าสงกรานต์ค่าฝน ย้อนบ่
เราแห้งล้มแล้วเอาเขาบ่เบิดเข่าค่ะ
โอ้มันฝนตกเนาะ
เออเอาเขาบ่เบิด
เออ อยู่นี่จักไร่สันอยู่นี่
บ่ได้เรือจักไร่มาหักสิได้อุ้มนึงบ่เคยดาวบ่เบิด มันล่มเขาย่านโลดโจม
อ๋อ
สิได้มาเกี่ยวมือเอาแล้ว
จ้างเอาเลยเนาะ
เออ
ไปเลยเด้อ
เออ
คุณตามาเกี่ยวข้าวกับยายว่าซั่น มาเจาะเบิ่งรถเกี่ยว ผู้เฒ่าเฮ็ดนาพี่น้องเอ้ยคู่มือนี่ มันคือเก่าละ บ่แม่นว่าเฮ็ด ใส่พลังเด้ จ้างรถเกี่ยวจ้างรถไถ